สวัสดีค่ะ ท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่ติดตามการแถลงข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกระบี่นะคะ ขณะที่พวกเราจะแถลงข่าวต่อไปนี้ท่านนายกก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดตรังไปทำการเปิดท่าเรือปากเมงนะคะ แล้วก็ ท่านโฆษกรัฐบาลก็ได้ติดตามไปด้วย เพราะฉะนั้นในการแถลงข่าววันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของรองรัชดากับรองไตรสุรีค่ะ เริ่มต้นประเด็นแรกนะคะ ขอสรุปผลการปฏิบัติราชการของคณะรัฐมนตรี ที่เดินทางมาในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งประกอบด้วย หก จังหวัดด้วยกัน คือกระบี่ ตรัง พังงา ภูเก็ต ระนอง และสตูลค่ะ ซึ่งพื้นที่ในจังหวัดอันดามันตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติและภูมิศาสตร์อย่างมากนะคะ มีทั้งเกาะทะเล อ่าว ป่าชายเลน ป่าเขาลำนาวไพรนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงระดับโลก ท่านนายกหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้เชิญชวนให้พี่น้องคนไทยนะคะ ถ้ามีโอกาสที่เหมาะสมก็อยากให้มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกลุ่มอันดามันตรงนี้ และอีกประเด็นสำคัญของพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นประตูสู่ประเทศในฝั่ง มหาสมุทรอินเดียหรือว่ากลุ่มประเทศบิมสเทคนะคะ เอเชียใต้นั่นเอง ซึ่งประกอบด้วยบังกลาเทศ อินเดีย เมียนมาเป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนตามนโยบายทั้งระยะสั้นและระยะยาว ก็จะมีทั้งประกอบด้วยการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ รวมถึงการเปิดประเทศไปยังกลุ่มประเทศบิมสเทคด้วย ซึ่งจะนำไปสู่โอกาสของการขยายการค้า การส่งออกของสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ปาล์มน้ำมันนะคะ หรือเชิญชวนมีนักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศตรงนี้เข้ามาเยือนประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ก็จะประกอบไปทั้งเรื่องของการขนส่งคมนาคมทางบกทางรางทางน้ำและทางอากาศ และในเรื่องอื่นๆด้วย ก็จะขอสรุปประเด็นที่ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีได้มาเยือนนะคะ โดยหลักๆก็คือเป็นการติดตามการทำงานตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาล แล้วก็มารับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน และจะได้นำเสียงสะท้อนตรงนี้ไปขับเคลื่อนหรือแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งท่านนายกก็ได้กำชับให้ท่านรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยนำข้อสรุปที่ได้ไปลงพื้นที่มา แล้วก็มอบภารกิจให้รัฐมนตรีแต่ละท่านไปปฏิบัติการนะคะ ประเด็นที่ขอสรุปผลการตรวจราชการในครั้งนี้นะคะ โครงการสำคัญสำคัญที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนไปแล้ว แล้วก็ได้มีการมา ติดตามในครั้งนี้อย่างเช่น การพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ที่ขับเคลื่อนผ่านโครงการพัฒนาท่าอากาศยานระนอง ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ โครงการพัฒนาปรับปรุงท่าเรือภูเก็ต โครงการนำสายสื่อสารลงดินบริเวณจุดท่องเที่ยว และก่อสร้างท่าเทียบเรืออ่าวมาหยาบริเวณจุดท่องเที่ยวเกาะพีพีค่ะ ขับเคลื่อนเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนี้นอกจากความงดงามทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ผลิตสินค้าการเกษตรสำคัญสำคัญด้วย โครงการที่ดำเนินการอยู่นะคะ เช่น โครงการพัฒนาธุรกิจบริการ ที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรมีศักยภาพในการแข่งขันและ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ปุ๋ยแพงได้ในระยะยาวก็คือโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชนวันนี้ท่านนายกก็เน้นย้ำในเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินหรือว่าปุ๋ยสั่งตัดนั่นเองค่ะ โครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ โครงการเพิ่มมูลค่าและพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามจากผลิตภัณฑ์การเลี้ยงหอยมุกนะคะ เรื่องเกษตรก็ยังต่อด้วยเรื่องของการปรับปรุงระบบที่ดินทำกินและลดความเหลื่อมล้ำด้านการถือครองที่ดิน โดยการใช้ประโยชน์ของที่ดินสปก.ให้ได้มากที่สุด และก็รวมถึงการแก้ไขปัญหาที่ดินและที่อยู่อาศัยผ่านโครงการบ้านมั่นคงค่ะ นอกจากการเกษตรแล้วยังมีเรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณสุข โดยมีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและการรักษาโรค ติดการติดเชื้อจากไวรัสโคโรนานะคะ ควบคู่ไปกับการทำงานของอสม.ก็จะต้องมีการส่งเสริมให้ทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำค่ะ การส่งเสริมบริหารจัดการน้ำทั้งระบบแหล่งน้ำชุมชน ด้วยโครงการจ้างก่อสร้างขุดลอกและบำรุงรักษาชายฝั่งทะเล และบริเวณร่องน้ำกันตังนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะส่งข่าวผ่านสื่อมวลชนเพื่อไปเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกค่ะ เชิญรองไตรสุรีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่กระบี่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของครม.เองหรือว่าผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ก็จะมีการแต่งชุดเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งลายที่เป็นลายพื้นเมืองของจังหวัดกระบี่เรียกว่าลมหายใจกระบี่นะคะ ซึ่งลายนี้จะเป็นวิถีชีวิตของคนกระบี่ เป็นเกษตรกรรมวิถีการทำประมงด้วยนะคะ อย่างที่กวางแล้วก็รองรัชดาใส่นะคะ นี่ก็เป็นลายของจังหวัดกระบี่โดยในลายนี้นะคะก็จะมีเรือหัวโทงค่ะ มีเกลียวคลื่น มีหอยชักตีนสี่ตัวต่อกันนะคะ แล้วก็มีทางปาล์มค่ะ ซึ่งลายนี้ก็จะถือเป็นวิถีชีวิตของชาวกระบี่นะคะ หรือลมหายใจของกระบี่นั่นเองค่ะ สำหรับวาระครม.นะคะ ที่สำคัญเริ่มกันด้วยส เริ่มกันด้วยวาระสำคัญของรัฐบาลในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบให้เสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม พื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามัน เข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้น เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอค่ะ สำหรับพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันนะคะ เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีความสวยงามโดดเด่น มีความหลากหลายทางระบบนิเวศ เป็นแหล่งอนุรักษ์พืชพันธุ์และพันธุ์สัตว์นะคะ ที่มีความสำคัญ ตรงตามหลักเกณฑ์ที่สามารถขอขึ้นทะเบียนได้ โดยในครั้งนี้นะคะ ประเทศไทยนะคะก็จะเสนอพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันจะประกอบไปด้วย หก พื้นที่อุทยาน และ หนึ่ง พื้นที่ป่าชายเลน ควบคุม สาม จังหวัดก็คือระนอง พังงา และก็ภูเก็ตค่ะ มีพื้นที่รวมประมาณ สองพันเก้าร้อยแปด ตารางกิโลเมตร แบ่งลักษณะตามระบบนิเวศนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะค่ะ หนึ่ง เป็นป่าชายเลน และกลุ่มเกาะชายฝั่ง ในพื้นที่จังหวัดระนองจะประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง อุทยานแห่งชาติแหลมสน ป่าชายเลนจังหวัดระนอง ลักษณะเด่นนะคะ ก็จะเป็นป่าชายเลนผืนใหญ่ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ และอาจจะเป็นป่าชายเลนดั้งเดิมที่ไม่ถูกรบกวนผืนใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรอินเดียตะวันออกค่ะ สอง ก็จะเป็นหมู่เกาะทะเลลึกนะคะ ในพื้นที่จังหวัดพังงา จะประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ และก็หมู่เกาะซิมิลันค่ะ ลักษณะอันนี้ก็จะเป็นความหลากหลายทางชีวภาพที่มีปะการังมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนะคะ สามารถพบสัตว์สัตว์ทะเลขนาดใหญ่ที่หาได้ยากอย่างเช่น ฉลามวาฬ กระเบนลาหู โลมา สาม ค่ะ เป็นชายหาดและป่าสันทรายชายฝั่งก็จะประกอบไปด้วย อุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ต ลักษณะเด่นของกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นของลักษณะของแนวปะการังที่ทอดตัวยาวขนานกับชายฝั่ง คล้ายกับแนวปะการัง Barrier Reef ในออสเตรเลียค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งวางไข่ที่สำคัญของเต่ามะเฟืองที่เหลืออยู่เพียงแหล่งเดียวของเอ่อตะวันออกของมหาสมุทรอินเดียด้วยค่ะ ส่วนในขั้นตอนต่อไปนะคะ ไทยก็จะจัดเอกสารบัญชีรายชื่อนี้ให้ศูนย์มรดกมรดกโลกภายในวันที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งจะได้รับการเสนอต่อคณะกรรมการมรดกโลกในการประชุมครั้งที่ สี่สิบห้า และสามารถจัดส่งเอกสารนำเสนอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับภาคใต้ชายฝั่งอันดามันนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้อนุมัติให้ยกเว้นมติครม.เดิมนะคะ เกี่ยวกับการระงับใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลน เพื่อนำพื้นที่ป่าชายเลนมาจัดที่ดินเพื่อการที่อยู่อาศัยให้ชุมชน ในท้องที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดชายฝั่งทะเลนะคะ ตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอค่ะ การขอยกเว้นมติครม.ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการดำเนินการจัดที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยในพื้นที่ป่าชายเลนในส่วนของปีงบประมาณปี หกสอง และปี หกสาม รวมเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยห้า ไร่ค่ะ ในท้องที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่ระยอง จันทบุรี ตราด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ระนอง พังงา ภูเก็ต สตูล ตรัง และกระบี่ค่ะ เมื่อได้จัดสรรที่ดินป่าชายเลนเพื่อให้เป็นประโยชน์กับผู้อยู่อาศัยของชุมชนแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการปลูกป่าทดแทน ในครั้งนี้นะคะ กระทรวงทรัพย์ก็จะได้จัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการปลูกป่าและทำรุงทำนุบำรุงป่าชายเลนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เท่าตามระเบียบตามกฎหมายค่ะ เรื่องถัดไปนะคะ วันนี้ครม.ก็ได้เห็นชอบในหลักการนะคะ ให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดงานเมกะอีเวนต์นะคะ รวม สาม รายการ ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาแล้วก็ ทีเซปเสนอนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยงาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มหกรรมพืชสวนโลก สอง งานนะคะ ก็คือมหกรรมพืชสวนโลกอุดรระดับ B นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พืชสวนโลกนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อันนี้จะเป็นระดับ เอ หนึ่ง นะคะ ระดับ B กับ A แตกต่างกันที่พื้นที่การจัดแสดงค่ะ ระดับ B สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร ระดับ เอ หนึ่ง นะคะ พื้นที่ ห้าแสน ตารางเมตรค่ะ โดยการเป็นเจ้าภาพจัดการเมกะอีเวนต์นี้นะคะ ก็จะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาและต่อยอดโครงการพื้นฐานต่างๆ เพื่อรองรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ มีการสร้างงาน มีการผลักดันการเติบโตของ จี ดี พี ในการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีการสร้างนวัตกรรม พัฒนานวัตกรรมด้านการเกษตร ด้านการแพทย์ ภาคการท่องเที่ยวบริการ ตลอดจนพัฒนาหลังการจัดงานให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ในระยะยาวค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากประเทศไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดเมกะอีเวนต์ครั้งนี้นะคะ ทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็ได้ประเมินว่าจะสามารถสร้างเงินสะพัดในประเทศไทยรวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ แล้วก็มีการผลักดันเติบโตของ จี ดี พี ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท สร้างรายรับภาษีให้กับภาครัฐประมาณ สองหมื่น ล้านบาท แล้วก็สร้างการจ้างงานได้ประมาณ สองแสนสามหมื่น อัตราค่ะ สำหรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ Expo ภูเก็ตนะคะ ก็มีเป้าหมายในการผลักดันบทบาทของไทยในการเป็นศูนย์กลางของสุขภาพหรือ Medical Hub นะคะ ให้เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของโลก เป็นเวทีแลกเปลี่ยนนวัตกรรมการให้บริการทางด้านสาธารณสุขในอนาคต เพื่อรองรับการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของโลกในบริบทที่เกิดขึ้นหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ในส่วนของมหกรรมพืชสวนโลกนะคะ ก็จะเป็นการการจัดแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการจัดงานพัฒนาด้านพืชสวนของประเทศไทย เป็นวิธีการแลกเปลี่ยนทางด้านวิชาการและเทคโนโลยีเพื่อสวนระดับโลกนะคะ แล้วก็ต่อยอดให้เกิดนวัตกรรมด้านเกษตร วิจัยด้านความหลากหลายทางชีวภาพ และการสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจใหม่ให้เป็นศูนย์กลางทางด้านการค้าการลงทุน ในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขง แล้วก็ผลักดันทั้งจังหวัดอุดร แล้วก็จังหวัดโคราชนะคะ ให้เป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมเกษตร แล้วก็การต่อยอดสู่เศรษฐกิจ บี ซี จี โมเดลค่ะ แล้วก็ เรื่องสุดท้ายวันนี้นะคะสำหรับเรื่องแต่งตั้ง วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้มีอนุมัติเรื่องการแต่งตั้งดังนี้ค่ะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นายชุตินทรคงศักดิ์ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นะคะนางวิลาวัลย์มังคละธนกุลดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวง นายปิยภักดิ์ศรีเจริญดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงมานามาราชอาณาจักรบาห์เรน นายทวีเกียรติเจนประจักษ์ค่ะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจณไทเปค่ะ ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะคะ นายกิรติรัชโนดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวง นายพิทักษ์อุดมวิชัยวัฒน์ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนายวันชัยวรวิทย์ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงค่ะในส่วนของกระทรวงศึกษานะคะนายพิเชษฐ์โพภักดีศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบค่ะ แล้วก็ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะมีการแต่งตั้งรองเลขาธิการศูนย์จำนวนสองท่านค่ะ คือนายศรัทธาคชพรายุนายบุญพาดรักนุ้ยค่ะขอบคุณค่ะเชิญรองรัชดาค่ะ
ค่ะในส่วนของมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องภาพกว้างนะคะขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อไม่ให้การดำรงชีพได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่แนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกได้เน้นย้ำแล้วก็เรียนให้พี่น้องประชาชนรับทราบไปแล้วนะคะว่ารัฐบาลยืนยันในการดูแลพี่น้องประชาชนและก็จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็นโยบายก็คือจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกินลิตรละสามสิบบาทซึ่งในเรื่องนี้ในการตรึงราคาแน่นอนที่สุดว่าเงินที่มาใช้ในการตรึงราคานั้นก็มาจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ว่าด้วยกรอบวงเงินณปัจจุบันนี้คาดว่าอาจจะไม่เพียงพอในการเข้าไปตรึงราคาน้ำมันในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้เห็นชอบการขออนุมัติกู้ยืมเงินของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าสกนช เพื่อเสริมสภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในการรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมไม่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนค่ะซึ่งสองเรื่องที่เกี่ยวข้องกันในการเข้าไปรักษาระดับเสถียรภาพราคาน้ำมันนะคะเรื่องแรกคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาเปลี่ยนแปลงกรอบวงเงินกู้เพื่อรักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศค่ะโดยเปลี่ยนแปลงจากกรอบวงเงินกู้ปัจจุบัน ที่กำหนดไว้ให้กู้ได้ไม่เกิน สองหมื่น ล้านขยายให้เป็นจำนวนไม่เกิน สามหมื่น ล้านบาทค่ะและได้อนุมัติกู้ยืมเงินให้ไป ให้ทางสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี้ไปกู้ยืมเงินได้ให้เป็นไปตามความเห็นของกระทรวงการคลัง โดยสกนชนั้นจะดำเนินการกู้เฉพาะวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทก่อนนะคะ ตามกรอบของกฎหมายกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่ และเมื่อร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้มีผลบังคับใช้ก็จะสามารถขยายได้ไปถึง สามหมื่น ล้านบาทค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็เป็นการยืนยันว่ารัฐบาลนั้นดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้รับการผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และในเรื่องของสุขภาพนั้นที่ผ่านมาทางสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้ดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคการติดเชื้อจากโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน และในวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทค่ะ จากวงเงินกู้เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชนทุกสาขาอาชีพ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า นี้นะคะ ให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี้ไปใช้ในโครงการค่าบริการสาธารณสุขภายใต้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ ก็คือเมื่อประชาชนเจ็บป่วยแล้วเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน เงินที่ครม.อนุมัติวงเงินตรงนี้ก็จะไปจ่ายคืนให้กับโรงพยาบาลเอกชนที่รักษาประชาชนไป ค่ารักษาอะไรบ้างนะคะที่จะ cover ในส่วนตรงนี้อาทิค่าบริการตรวจคัดกรอง ค่าบริการรักษาพยาบาล ค่าบริการฉีดวัคซีน ค่าวิค่าการตรวจวินิจฉัยและรักษาภาวะลิ่มเลือดอุดตันจากการรับวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือว่าอาการแทรกซ้อนนั่นเองค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิดอยู่นิดนึงค่ะ เป็นการอนุมัติร่างประกาศกระทรวงมหาดไทย ขยายเวลาอนุญาตให้คนต่างด้าวบางกลุ่มนะคะ อยู่ในประเทศไทยได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ อันนี้ก็เคยขยายมาแล้วให้คนต่างด้าวบางจำพวกเนี่ยอยู่ได้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาแออัดในการต่อทะเบียนต่อเรื่องของการลงวีซ่าและครั้งนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ขอให้กระทรวงมหาดไทยเสนอเรื่องนี้เข้าครม.อีกครั้งเพื่อที่จะขยายให้อยู่ในประเทศไทยได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ กลุ่มไหนบ้างนะคะที่ได้รับการขยายคือกลุ่มแรกคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวตามประเภทการตรวจลงตราวีซ่านี้ก็อยู่ต่อ Automatic Staying เลยนะคะถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวตามสิทธิการยกเว้นการตรวจลงตราตามข้อ สิบสาม แห่งกฎกระทรวงการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการและเงื่อนไขในการตรวจนะคะ และก็คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ตามพระราชบัญญัติของการส่งเสริมการลงทุน เช่นนักลงทุนต่างชาติ และก็ตามพรบการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือว่าตาม ประกาศของกระทรวงมหาดไทยที่เกี่ยวข้องค่ะ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในส่วนของวาระครม.ประเด็นหลักๆนะคะ ยังมี คำตอบของท่านนายกต่อคำถามของผู้สื่อข่าวที่ท่านนายกยังไม่ได้ตอบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ประเด็นแรกถามมาถึงเรื่อง แผนฟื้นฟูการบินไทยนะคะ สืบเนื่องจากที่รัฐบาลยังไม่ได้ให้การสนับสนุนเงินกู้ สองจุดห้า หมื่นล้านบาท ถามมาว่าท่านนายกให้นโยบายกับกระทรวงการคลังอย่างไรในการช่วยเหลือการบินไทยในเรื่องนี้นะคะ ในประเด็นนี้ ท่านนายกได้ติดตามการฟื้นฟูของการทำแผนฟื้นฟูการบินไทยมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีการรายงานไปแล้วว่า สถานภาพทางการเงินของการบินไทยนั้นอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น และก็ในอนาคตก็จะเมื่อสถานการณ์การท่องเที่ยวประเทศอื่นเขาเปิดกว้างการท่องเที่ยวในลักษณะเดียวกับประเทศไทยแน่นอนว่าการบินไทยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น และที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการแก้ปัญหาสภาพคล่องผ่านขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ ปรับปรุงการบริหารจัดการในด้านบุคลากร การจองตั๋วเครื่องบิน การขายทรัพย์สินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจของการบินไทยนะคะ ซึ่งทำให้สถานการณ์ทางการเงินตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องการช่วยเหลือนั้นวิธีการตอนนี้ยังไม่ได้ได้ข้อสรุปนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ว่าก็ย้ำว่ามีการติดตามเรื่องของการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูของการบินไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการติดตามครั้งนี้เนี่ยก็ มีการพิจารณาร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้การบินไทยเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจระดับสามให้กระทรวงคมนาคมและ สิบหก องค์กรให้ หาความร่วมมือต่อไปเพื่อให้ได้ข้อยุติต่อไปนะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นคำถามว่าจะเยียวยาสถานประกอบการ ผับบาร์คาราโอเกะอย่างไร หลังให้เลื่อนไปอีก สี่สิบห้า วัน ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าที่ผ่านมาที่มีแนวโน้มเคยให้เป็นหลักการไว้ว่าจะให้ผับบาร์คาราโอเกะและสถานบันเทิงเนี่ยเปิดในวันที่หนึ่งธันวาคม อันนั้นไม่ได้เป็นการรับปากแต่ว่าเป็นการพิจารณาไว้ว่าถ้าทำได้สถานการณ์ทุกอย่างเหมาะสมวันที่หนึ่งธันวาคมก็มีโอกาส แต่เมื่อสบคทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ได้มีการประชุมแล้วก็เห็นว่าการให้ไปเปิดในวันที่ สิบหก มกราคมนั้นจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยในภาพรวมนะคะ ถามว่าเยียวยาอย่างไร ท่านนายกก็ก็ได้ยืนยันว่า จะต้อง ทุกในเรื่องนี้ก็จะต้องดูแลภาคส่วนต่างๆที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะ ก็ถ้าทุกอย่างพร้อมก็คงจะมีคำตอบมาให้ได้มากไปกว่านี้แต่ว่าณสถานการณ์ตอนนี้ก็ยืนยันไปตามนี้ส่วนกลุ่มภาคส่วนต่างๆไม่ใช่เฉพาะสถานบันเทิงละค่ะกลุ่มไหน ที่เดือดร้อนจากปัญหาใดๆรัฐบาลก็จะ รีบเข้าไปดำเนินการเพื่อให้คลี่คลายสถานการณ์ค่ะ มีคำถามจากสื่อมวลชนไหมคะ
กองทุนน้ำมันเปิดขยายไว้สามหมื่นล้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขยายกรอบวงเงินแล้วสามารถกู้ได้ทันที
ตอนนี้ยึดตามกฎหมายเดิมไปก่อนคือกรอบที่ สองหมื่น แล้วเดี๋ยวพอร่างพระราชกฤษฎีกามีผลบังคับใช้ก็จะ สามารถขยายได้ถึง สามหมื่น ล้านก็คือเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น
ไม่ต้องเข้าครมอีกรอบ
ไม่ต้องแล้วค่ะวันนี้เห็นชอบในหลักการ
ถ้าสามหมื่นเนี้ยมันสามารถใช้ได้กี่เดือนต้องบอกว่าไอ้ตัวสองหมื่นได้กี่เดือน สามหมื่นจะขยายเป็นหกเดือนหรือกี่เดือน
วันนี้ คือมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ราคาน้ำมันของโลกเพราะว่าน้ำมันที่เราใช้เราก็นำเข้ามาทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็คงมีการพิจารณาแล้วก็ติดตามระดับราคาน้ำมันในตลาดโลกแล้วก็สถานะของกองทุนอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่าวันนี้ก็เพียงพอที่จะเข้าไปตรึงราคาน้ำมันเพื่อไม่ให้กระทบกับการดำเนินชีวิตของประชาชนถ้าระยะยาวมันมีปัญหาอีกก็จะต้องมีมาตรการอื่นๆกลไกอื่นๆเข้ามาที่จะ ดูแลประชาชนในภาคส่วนต่างๆค่ะ
แต่จะไม่ทันไลฟ์นายก
หมดแล้วนะคะขอบคุณค่ะ